ฮึบเอ้ยมาช้าจริงเลยนะนายเนี่ยเอาหน้าคนเพิ่งหายขาหักมาเนี่ย เออเธอแน่ใจแล้วใช่ไหมว่ามันใช่ที่นี่นะเอลิส ใช่ที่นี่แหละทำไมมันดูน่ากลัวแปลกๆทำไมนายกลัวหรือไงไม่ได้กลัวหรอกแต่ว่าไปกันเถอะอ๋อเออฉันลืมบอกอะไรในนั้นมีเมนูซ่าด้วยเมนูซ่า ใช่โอ้โหลงอย่างเร็ว ทำไมน่ะนี่เธอไม่รู้เลยยังไงเนี่ยว่าคนที่มองตาเมนูซ่าแล้วจะกลายเป็นหินน่ะ อ๋อใช่ลืมเลยปะโถ จะให้ฉันสู้ยังไงมองต่ำเหรอหรือว่าหลับตา เอ่อใช้เจ้าสิ่งนี้ หมวกเหรอ ใช่มันคือหมวกที่ใส่แล้วมองตาเมดูซ่าไม่เป็นไรก็คือใส่แล้วมองตาเมดูซ่าจะไม่กลายเป็นหินใช่ไหมใช่ โอเคใส่เลยแล้วกัน เธอไม่ไปด้วยเหรอนี่ฉันไม่มีหมวกนั่นนะถ้าฉันเข้าไปฉันก็กลายเป็นหินสิ เออโอเค แปลว่าเธออยู่ข้างนอกใช่ โอ้ ชึบ โอเค เอาละขอให้นายโชคดีและปลอดภัยมานะ โอ้โห ชึบ อุ๊บทางเข้ามาอยู่ทางไหนเนี่ยอยู่นี่โอ้โห โคตรมืดเลยแฮะถ้าเข้าไปนี้ตายไหมเนี่ยเอาวะเข้าก็เข้า โอ้ย เออ เอออุ้ยเกือบ เอามา โอ้ที่นี่น่ากลัวใช้ได้เลยแฮะ แล้วต้องหาอาวุธก่อนสินะโอ้ยโอ้ย โอ้ยพวก monster ธรรมดา โอ้ยโอ้ยโอ้ย เออ จึ๊บ เฮ้ยหลบไปเจ้าพวก monster เฮ้ยผีเหรอเออเฮ้ยผีแล้วเนี่ย โอ้ย ไหนล่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ยเฮ้ยยะ ฮึบ ทุบทิ้งก่อนแล้วกัน เยอะ เฮ้ยกว่าจะทุบได้แล้วไหนล่ะอาวุธ ไม่มีด้านบนก็ไม่มี อุ๊ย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 อะไรวะน่ะ เฮ้ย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  เอ้ย เออ โอ้ยโอ้ยเกือบ โอ้โอ้ย โอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ย โอ้ยทำไมในนี้มันอันตรายจังเลยวะเออโอ้ยโอ้ย โอ้ย เฮ้ยเออตายซะ อย่าบอกนะว่าต้องลงไปในเนี้ย โอ้ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ เฮ้ย ไหนล่ะอาวุธโอ้ยในตำนานเนี่ยไม่เห็นจะมีเลย เฮ้ย เฮ้ยยะ ฮึบ ยะฮะ แกบังอาจ เข้ามาในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เอ้ยชิบหายแล้วเมนูซ่าแกตายซะแกเข้ามาที่นี่ทำไม ใช่ผมแค่ต้องการที่จะมาเอาอาวุธเฉยๆฮึ คนนอกอย่างแกน่ะ ไม่สมควรที่จะครอบครองอาวุธนั้นหรอก เออเฮ้ยโถ่แล้วทำไมแกมองตาฉันแล้วแกไม่เป็นหินเฮ้ย เฮ้ยใช้ได้อย่างที่เอลิสบอกเลยเฮ้ยเข้ามา เฮ้ย งั้นต้องใช้กำลังละถ้าเคยดูในหนังเมนูซ่าต้องตัดหัวโอเคตัดหัวเลยแล้วกัน เฮ้ยเจ้าเฮ้ยเออ เฮ้ยจูบจูบเฮ้ยเจ้าตายซะเฮ้ยเจ้าเฮ้ยเฮ้ย แย่แล้วไง ฮึบ นั้นต้องใช้ค้อนนี่แหละเฮ้ยเจ้าเออ ฮึบ ฮึบแกจะหนีไปไหน เออ โอเคเฮ้ยเออ เฮ้ยเจ้า ฉันจะฆ่าแกเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหยายน่าไม่คิดจะช่วยเลยหรือยังไงเนี่ยยายเอลิสเนี่ย ยะ มองต่ำแล้วฟันเออ โอ้โอ้โอ้ ชึบ โอเค ฮึบ เฮ้ยยะ เออ ฉันจะฆ่าแกเฮ้ย เฮ้ยยะ เออย่า อะ เออเออเออ เออ กว่าจะฆ่าเมดูซ่าได้นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะเนี่ย เออ ฮะ อ้าวเหรออาวุธในตำนานที่สามารถฆ่าสิ่งมีชีวิตที่เป็นอมตะได้เออ แล้วจะขึ้นไปยังไงเนี่ย เอออย่าบอกนะต้องต่อขึ้นไป ชุบโอ๊ย งั้นลองใช้หน่อยแล้วกัน เออเฮ้ยย่าโห เออ สุดยอด สมแล้วที่เป็นอาวุธที่ ทรงพลังเออ เออเอาล่ะที่เหลือก็แค่จัดการเจ้าชาโดว์มาสเตอร์กับควีน เออ เฮ้ยเออ เฮ้ยเย เฮ้ย เออเฮ้ย เออ โอ๊ยเออ เออ เออ เออยุบ เออ เออในที่สุดก็ขึ้นมาได้สักที เออนั้นก็ทิ้งของหน่อยแล้วกัน เออ เฮ้ยเออเออ เออ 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 อ้าวเอิร์ธกลับมาแล้วเหรอ ใช่กลับมาแล้วล่ะ โอ้ยนึกว่าจะตายแล้วซะอีกโหนั่นปากแล้วนะโทษที เฮ้ยไหนอาวุธนี่ไงโอ้ เฮ้ยเป็นไงชนะเมดูซ่าได้ไหมชนะได้อยู่อะ เมดูซ่าโคตรตึงมือเลยก็บอกแล้วนี่ถ้าไม่ได้ไอเทมของฉันช่วยนะนายคงเป็นหินแล้วล่ะ เออแล้วหลังจากนี้จะทำยังไงต่อก็ฆ่า Shadow Master กับควีน แล้วนายจะหาสองตัวนั้นได้จากที่ไหน พวกมันเล็งอาวุธนี้ไว้อยู่แน่นอนแปลว่าพวกมันกำลังมาหาเรา อย่างนั้นเหรอ ส่วนเธอสู้เป็นไหมไม่เป็นอ่ะฉันเป็นหมอนะ เอ้ยจริงด้วยหมอต่อสู้ไม่เป็นนี่นะเอางี้เอาดาบฉันไปใช้ก่อนเลยไป ชึบแน่ใจใช่ไหมใช่ฉันใช้ดาบเนี่ยเอาไว้ป้องกันตัวเองเถอะนะ เพราะว่าเพื่อนของฉันกำลังมาที่นี่ เออเออ ใกล้ถึงแล้วเออ หวังว่าเออจะตามมาทันนะ ฮะ แกหนีไม่พ้นแล้วล่ะ ฉันจะส่งแกไปอยู่กับเพื่อนแกเองเพื่อนเหรอหรือว่านี่แก ฮึมันตายแล้วล่ะ หน่อยนะแกเฮ้ยฮะฟันไม่โดนเฮ้ย คิดว่าดาบน่าสมเพชอย่างนั้นจะฆ่าฉันได้อย่างนั้นเหรอ ไม่มีทางซะหรอก มันจะฆ่าแกด้วยมือของฉันเออ อย่าพึ่งควีน ฮะ เฮ้ยเออ ฮะ Shadow Master มีอะไร Shadow Master ทำไมแกชอบมาขัดขวางฉันอยู่ตลอดเลย มันมีสิ่งที่ฉันต้องการอยู่ ส่งแผนที่มาซะไม่มีวัน ฉันก็กะไว้แล้วเชียวว่าแกจะไม่ยอมบอก และก็ไม่ยอมให้ด้วยเออนี่แกทำอะไรอ่ะ เอามา เออ เออ แค่นี้ก็ฆ่ามันได้แล้วใช่ไหม ตามสบาย ไปอยู่นรกกับลุงของแกซะ ตายซะเถอะ